สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ คณะวิศวกรรมศาสตร์ ภาควิชาวิศวกรรมเกษตร สาขาวิศวกรรมเกษตรอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ว่าที่นี่เขาเรียนอะไรกันบ้าง ไปรับชมกันเลยครับ เรียนเกี่ยวกับอะไร นักศึกษาวิศวกรรมเกษตร สาขาวิศวกรรมเกษตรอุตสาหกรรม จะได้รับการเรียนหลักวิชาวิศวกรรมศาสตร์ต่างๆ ร่วมกับศาสตร์เทคโนโลยีเกษตร มาผสมผสานกัน มุ่งเน้นในด้านการออกแบบ ทดสอบ และพัฒนาเครื่องไม้เครื่องมือ หรืออุปกรณ์ทั้งก่อนและหลังเก็บเกี่ยว ให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ประยุกต์ใช้คอมพิวเตอร์ในด้านการออกแบบและสร้างชิ้นงาน ยังอีกทั้งในด้าน เทคโนโลยีความแม่นยำสมัยใหม่ ระบบอัตโนมัติ หุ่นยนต์ ระบบโรงเรือนลอยน้ำ และระบบสมาร์ทฟาร์ม เพื่อให้เกษตรมีความง่ายขึ้นสำหรับคนหนุ่มสาว ผู้สูงอายุ คนพิการ ในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การเรียนการสอน นักศึกษาที่เรียนในสาขานี้ จะได้รับการเรียนวิชาด้านวิศวกรรมศาสตร์ และวิชาพื้นฐานที่วิศวกรจำเป็นต้องมี ได้แก่ แคลคูลัส ฟิสิกส์ เคมี กลศาสตร์วิศวกรรม วัสดุวิศวกรรม เขียนแบบวิศวกรรม การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ น้องๆที่จะมาเรียนในสาขานี้ ต้องมีความรู้ทางด้านฟิสิกส์และคณิตศาสตร์พอสมควร ต่อมา ศาสตร์ทางด้านวิศวกรรมเครื่องกล เนื่องจากวิศวกรรมเกษตรอุตสาหกรรมมีความเกี่ยวข้องกับเครื่องจักรกลและการควบคุมระบบต่างๆ จึงมีการเรียนการสอนด้านวิชาวิศวกรรมเครื่องกลด้วย เช่น กลศาสตร์วัสดุ เทอร์โมไดนามิก ฟลูอิดไดนามิก เป็นต้น และต่อมาศาสตร์ทางด้านวิศวกรรมเกษตร ที่เป็นหัวใจหลักของสาขานี้ ไม่ว่าจะเป็นวิชาแทรกเตอร์ การถ่ายเทความร้อน เทคโนโลยีความแม่นยำ เป็นต้น น้องๆจะได้รับความรู้เต็มๆเกี่ยวกับเกษตรแน่นอน จุดเด่นของสาขานี้ เนื่องจากเราเป็นสาขาที่ผลิตวิศวกรเกษตร งานวิจัยของเราจึงมุ่งเน้นในด้านการเกษตรเป็นหลัก โดยการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วยตั้งแต่การเพาะปลูก การดูแล การเก็บเกี่ยว และการแปรรูป เพื่อลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต และช่วยให้พืชผลทางการเกษตรมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็น งานวิจัยในด้านเครื่องจักรกลเกษตร งานวิจัยเหล่านี้ เป็นงานวิจัยที่เข้ามาช่วยแก้ปัญหาในด้านการขาดแคลนแรงงานคน และต้นทุนในการทำการเกษตร ต่อมา งานวิจัยทางด้านไบโอเซนซิ่ง หรืองานวิจัยด้านเซ็นเซอร์ทางการเกษตร เป็นงานวิจัยที่นำเทคโนโลยีสมัยใหม่ มาปรับใช้ในด้านการเกษตร เช่น การนำเซ็นเซอร์ต่างๆ มาวัดหาความชื้น อุณหภูมิ วัดค่าต่างๆในระบบโรงเรือน รถแทรกเตอร์อัตโนมัติ ที่นำระบบ จี พี เอส เข้ามาช่วยในการกำหนดการเคลื่อนที่ของรถแทรกเตอร์ โดรนฉีดพ่นทางการเกษตร เป็นต้น จบมาทำงานอะไร นักศึกษาที่เรียนจบในสาขานี้ จะมีสิทธิสอบขอใบประกอบวิชาชีพ วิศวกรรมควบคุม สาขาเครื่องกล หรือใบกวเครื่องกล สามารถไปทำงานเป็นวิศวกรโรงงานอุตสาหกรรมได้ทุกประเภท ขึ้นอยู่กับความสนใจของแต่ละบุคคล ได้แก่ โรงงานอุตสาหกรรมเกษตร เช่น โรงงานผลิตน้ำตาล โรงงานแป้งมันสำปะหลัง โรงงานผลิตอาหารสัตว์ โรงงานชีวมวล โรงงานเอทานอล ต่อมา โรงงานอุตสาหกรรมยานยนต์ เช่น โรงงานประกอบรถแทรกเตอร์ โรงงานออกแบบและผลิตชิ้นส่วนต่างๆ อาจารย์ในมหาวิทยาลัยของภาครัฐและเอกชนต่างๆ แล้วมาเป็นส่วนหนึ่งกับเรา วิศวกรรมเกษตรอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี